สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พี่จะมาสุ่มในส่วนของเกม Grow a Garden นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกในส่วนของ สัตว์เลี้ยงฟรีนะครับ ถ้าพี่สุ่มได้ในส่วนของตัวอะไร วันนี้พี่จะแจกในส่วนของตัวนั้นไปเลยฟรีๆนะครับ เพียงแค่น้องกดไลค์คลิปนี้ กดติดตามคลิปนี้ เพียงเท่านี้นะครับ ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับสัตว์เลี้ยงฟรีนะครับผม โอเคครับ เมื่อน้องๆกดสมัครสมาชิกแล้วนะครับลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับผมให้น้องกดไปที่เติมเงิน ต่อมาให้น้องกดไปที่เติมโค้ด เดี๋ยวคลิปนี้พี่จะแจกโค้ดฟรีไปด้วยนะครับ เอาโค้ดพี่ไปใส่เลยนะครับ LUI18 แล้วก็กดยืนยันเพียงเท่านี้นะครับกดรับไปแบบ 60 เครดิตฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นนะครับแล้วแต่น้องๆสะดวกว่าน้องๆจะซื้อในส่วนของ ID ตัวอะไรเกมอะไรก็น้องๆลองไปหากันดูนะครับ พี่รู้สึกว่าพี่จะชอบในส่วนของวงล้อ เดี๋ยวพี่จะลองหาดูนะครับ อันนี้มันเท่าไหร่ วงล้อสุ่มคิซาเนะก่อนหน้านั้นพี่สุ่มในส่วนของวงล้อคิซาเนะพี่ได้มาในส่วนของจิ้งจอกสีน้ำเงินนะครับ ในราคา 60 เครดิตนะครับ ตอนนี้มันยัง 60 เครดิตอยู่งั้นเดี๋ยวพี่ขอ ซื้ออีกวงล้อหนึ่งนะครับ เป็นวงล้อสัตว์ เลี้ยงเนี่ย รวมสัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้น่าจะหลายตัวในวงล้อเดียวนะครับ ตอนนี้มันมีตัวอะไรบ้างขอดูก่อนนะ มีผีเสื้อ ผึ้งดิสโก้ แมงปอจิ้งจอก แล้วก็คิสเนะ แรคคูนแล้วก็ตัวนี้เป็นไดโน แต่ถ้าจะอยากได้จริงๆผมน่าจะเป็นในส่วนของคิสเนะรู้สึกว่าราคามันน่าจะแพงที่สุดนะครับ แต่คือถ้าในงบ 20 เครดิตนะครับ ได้ตัวไหนก็คุ้มนะครับ เดี๋ยวเราลองสุ่มกันดูเนาะไปครับผมรอบแรกนะครับว่าจะได้ส่วนของตัวอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะได้ตัวอะไรนะครับ จะเกลือหรือเปล่าเฮ้ยน่าจะไม่เกลือนะรอบนี้โอ้อันนี้พี่สุ่มรอบแรกได้ในส่วนของตัวแมงปอมาโคตรเท่เลยนะครับสำหรับแมงปอนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันจะได้จริงหรือเปล่านะครับ พี่สุ่มเพียงแค่ 20 เครดิตเอง โคตรคุ้มเลยเลยอีก 40 เครดิตท้ายพี่สุ่มต่อ เดี๋ยวจะเอามาแจกอีก EP หน้านะครับนี่เป็น ID แมงปอที่พี่ได้มานะครับโคตรจะตึงเลยนะครับถือว่าคุ้มอยู่นะครับ เพียงแค่ 20 เครดิตนะครับน้องเอาเครดิตของพี่ที่พี่ให้ไป 60 เครดิตลองเอาไปสุ่มกันดูนะครับเผื่อน้องๆสุ่มได้ 3 ตัวคุ้มเลยนะครับ แต่คือพี่แนะนำให้สุ่มในส่วนของวงล้อคิซาเนะนะครับ ถ้าได้มาในงบ 60 บาทก็ถือว่าคุ้มแบบมาก ๆ เลยนะครับ ลองไปสุ่มกันดูนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเกลือด้วยนะครับ แต่คลิปหน้าพี่จะมาแจกอีกนะครับคลิปนี้เดี๋ยวพี่ขอสัก5,000เอ้ย500วิวละกันเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้นะครับ